งัวเช็ดล่างจากข้างนอกเข้ามานะครับคู่นี้เป็นวัวรอบรุ่น360กิโลกรัมนะครับ ระวังไฟแดงแดงงามเก้าพยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ผมขาวนะครับคนใจลีเงินเดือน พบกับโคโนดเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ นาบิวไฟโคเพิ่มพูนทรัพย์นะครับ อ้าวแดงปล่อยนะไฟแดงปล่อยนะครับไฟแดงปล่อยนะ ขอบคุณครับ อ้าวงัวต่อหัวตะเขาครับงัวต่อหัวตะเขานะ งัวต่อหัวตะเขาได้เสียทุกกรณีครับ มาไปดำพักไปดำพักไป แดงพักไป ดำนี่เขากว้างเขายาวนะครับเขากว้างเขายาวนะตัวแดงนี่แคบอยู่ในนะครับไอ้แดงดิ้นไป เอ้ยแดงยกไป หนังสือบัวว่ายังไงครับคู่นี้
ดูเอาอีก
เคยชนมาไหม
ตัวแดงของพี่ลีชนะ2ไฟต์แต่ตัวดำนี่มันบัวใหม่
อ๋อเอ้ยไอ้ดำทิม แดงนี่ชนะมาสองข้างนะครับตัวดำงัวไม่ตัวดำงัวไม่นะดำจุกดำจุกดำจุกแดงชนะมาสองข้างนะไอ้ดำดอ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  ขอไปตั้งไว้ก่อนนะ
แล้วเย็นได้ไหม
แดงกี้ไป โจอี้คู่สองรอบบ่ายครับคู่สองรอบบ่ายนะ แดงชนะมาสองครั้งนะเป็นมัวของ
ต่อละแดงต่อละ
พิลีนะพิลีนะ ดำเขาว่าไม่นะดำเขาว่าไม่นะ ไม่แต่ว่าทอข้างนักนะเอาตอนไปหารั่วแล้วตอนไปหารั่วแล้วอัดไปหารั่วแล้วครับดำบ้าไปดำบ้าไปดำบ้าไป ดำตอนไปหารั่วนะไปหารั่วนะ เขายาวนะตัวดำเขายาวเขากว้างนะตัวแดงนี่อยู่ใน สั้นกว่าแต่อยู่ในนะครับสั้นกว่าแต่อยู่ใน เอ้ยแดงดิ้มไป
แดงของพี่เลชนะที่นี่สองไฟล์ละ
อ๋อ
ตัวดำนี่วันนั้นติด ปีใหม่44แต่ว่าถอน
อ๋อ ไอ้ดำขี้มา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 
ไม่ได้
คู่นี้เป็นคู่ที่ห้านะครับเป็นคู่ที่ห้านะ
นี่เลยไม่ได้5,000
ดำเข้าไปดำจุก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 
พอดีท้าไปเดียวผมนี่แดงจะได้
สวัสดีครับ แดงพักไป ดำเกียร์ไปแดงขิมไป ตัวดำนี่เคยติดคู่ที่ ปีใหม่บ้าน44นะครับแต่ถอนนะถอน ไม่นะไม่ตัวแดงในชนะที่นี่สองครั้งแล้วนะครับสองครั้งแล้วนะตัวแดงนะ
นี่ตัวเรียกยาว
แดงดิมดำดิม
โอ้ยตัวนี้ดูเย่กูตัวนี้เรียกเนี่ยแต่นี่ยงกู
เนี่ยถือ
ไอ้เบาตัวนี้เรียกนะ
ราคาเสมอ ที่กระป๋องเบียร์ไอ้ใหญ่กระป๋องเบียร์ เอากระป๋องเบียร์ไอ้เด็กแพ้ได้ย้อนกระป๋อง
ไอ้แดงแค่ไป
ไอ้เด็กแพ้ย้อนกระป๋องอ่ะไอ้เด็กย้อนกระป๋อง
ราคาไหลต่อไปแดงนะราคาไหลต่อไปแดงเลยนะ โอ้ยดับมันไปดับมันไป
กูต่อด้วยไปอ่ะ
แดงจี้ไปแดงจี้ไป แก้ม ลุ่มตาตัวแดงก็มีน้ำแดงไหลแล้วนะสมาชิกนะ
เราเสียงกะลีลาเยอะ
แดงกอดไว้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  แดงที่ไป หัวถือหัวตะเขาอยู่กลางสนามนะครับถือหัวตะเขาอยู่กลางสนามนะ
เราเมื่อตอนแยกเอ น่าจะมาเป็น4-2
ดำมัดไปดำมัดไปดำมัดไป ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงราคาอยู่แดงราคาอยู่แดง แดงต่อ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  ตัวแดงนี่ลูกที่นะเจ้าที่นะครับ เจ้าที่นะเจ้าที่นะตัวแดงนะ แดงเกียร์ไปแดงเกียร์ไปแดงเกียร์ไป ดำกอดไว้ดำกอดไว้ดำกอดดำกอดดำกอดดำพาไปดำพาไปดำพาไป หลังจากจบคู่นี้ พักกินข้าวสักครู่นะครับหลังจากจบคู่นี้นะ แล้วก็ มาลุ้นกันรอบ2-3นะครับรอบ2-3มีอีก10คู่นะ มีอีก10คู่ วัวรอบอีก2คู่นะครับวัวรอบ3 รอบ 10อีก2คู่นะ10 นาทีผ่านครับ10ผ่าน แดงอัดมาตัวแดงอัดมา ราคาอยู่แดงนะราคาอยู่แดงนะ ไอ้แดงกอดไว้นะแดงกอดไว้ดำเคลียร์ไป ดำนี่เชิดมาหัวตรงนะครับพาหัวพาตัวดีนะตัวดำนะ มือแดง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  ดำใหม่นะดำใหม่นะแดงชนะที่นี่มา2 ครั้งนะครับ แดงชนะที่นี่มา2 ครั้งนะครับ ไอ้ดำดีไป เอ้ย แดงขึ้นไปบนนะแดงขึ้นไปบนนะครับ ราคาขึ้นมาเป็นเบียดนะครับราคาขึ้นมาเป็นเบียดนะ ตัวดำนี่มีมาหน้ามาหลังนะครับ เอ้ยลำเลียมาแดงควานมากลับมาหัวตรงกลับมาหัวตรง ชิงเหลี่ยมกันอยู่นะครับวัดเลี้ยวกัน ยังบ่มีใครได้ทอนะ แดงต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะ โอ้ย ดำคล้องหลังเขาไว้นะครับดำคล้องหลังเขาไว้เอิดมาหัวตรง หัวตรงหัวตรงหัวตรง แดงเข้าบัดถึงนะครับตัวแดงเข้าบัดถึงนะ ไปเข้า ตัวดำก็ แตกกันนะไปเข้านะครับ แดงนี่ได้ประสบการณ์นะครับ ชั่วโมงบินฝูงควายนะชนมาสองครั้งนะครับชนะสองครั้ง ดำไม่แต่ดูแล้วน่าจะวางดีนะครับ ไอ้ดับบัดไปดับบัดไป น่าจะวางมาดีนะครับเจ้าของมั่นใจเลยมาสมัครงัวรอบนะครับงัวรอบนะ มือแดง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  มือแดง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  เอ้ยดำกระโจนใส่แล้วครับตัวดำนี่บักหัวนะบักหัวนะ เสียน้อยขึ้นหัวรั่วนะครับเสียน้อยขึ้นหัวรั่วนะครับ ขวัญใจท่านร้องนะเสียน้อยไม่ซอดนะครับ ราคา ข้ามมาอยู่ดำนะราคาข้ามมาอยู่ดำนะ ดันทองขึ้นมาแต่ข้ามมานะตอนนี้ข้ามมาแล้วครับ เฮ้ยไอ้แดงขี้มาแดงขี้มาดำนิ่มไป ดำนิ่มไป อะไรต่อไปดำเลยนะราคาดำต่อเพลงนะดำต่อเพลงนะ ดำต่อเพลงเลยนะดำต่อเพลงเลยนะ เฮ้ยดำด้วย มาหน้ามาหลังทั้งคู่นะ
ไม่เอ 17นาที เปิดก็เตอ
กินเป็นเบาหวานมันเลิก หมายถึงผม วันนี้ไม่ซื้อแล้วนะวันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะซื้อแค่น้ำแข็ง
ศูนย์ ดีเลยแหละ
ยอมมาเติม
มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยบางทีพี่คิดดูแล้ว มันก็
ช่วยให้หาย
วานใจกระหายคลาย อน
กินแล้วมัน
ไม่แต่ถ้าผสมเหล้าพี่ชอบ <laughs>
นั่นมัน
โซดา
แล้วก็ไป
โซดาโค้กไง
เละทั้งคู่เลยนะนั่นน่ะ
แห้ง ตัวแห้งเลย
มันกินง่ายอ่ะ
ยิ่งเบน285นะไม่เอาเลยตอนนี้ bye bye แล้ว
285กับเบนนอผม
โอ้กลิ่นมันไม่ได้เลย
เมื่อก่อนอร่อยมาแรกๆผมว่า
ใช่ มันแห้งมาหนักหัวชิบหาย
ไป สมที่สุด
ตอนนี้หงทองก็หวานจวกแล้ว หงทองเหล้าน้ำ ใช่อย่างนี้ไป เอ้ยอย่างนี้ไป อย่างนั้นป่ะ ดำนี่บอกกลัวแล้วนะมีมาหน้ามาหลังตลอดนะครับมี โต้ไม่เถียงกันตลอด ดำถือเขาอยู่บนนะครับดำถือเขาอยู่บน ดำมาด้วยดำกินไปเฮ้ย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 ตัวแดงว่าได้แดงว่าได้แดงว่าได้ แดงนี่ มียุดถอยๆนะครับมียุดถอยๆนะ มีอาการนะตัวแดงมีอาการนะราคาไหลไปดำเลยนะครับราคาไหลไปดำเลยนะ ราคาไหลต่อไปดำนะครับราคาไหลต่อไปดำเลยนะ งัวมาวิ่งประเภทนะครับมาวิ่งประเภทนะอะไรอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับ ไม่วิ่งไม่แพ้นะจ๊ะสมาชิกจ๋า คนในสนามก็แน่นเช่นเคยนะครับสนามนี้คนเยอะนะครับ
โหข้างไหน อ๋อใส่มันกินเช้าไป
เยอะนะวันนี้คนเยอะนะครับ เด็กน้อยเด็กนิดละอ่อนตอนแตน แม่มัน แม่ลูกน้อยมีหมดนะครับ
แต่อยากเป็น สะใภ้เนาะเขยอย่างนี้
ดำต่อค่อนข้างจะแพงนะตัวดำราคาไหลลงลึกนะครับตัวดำราคาไหลลงลึกนะ 21 นาทีผ่านครับ21 นาที เฮ้ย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 แดงยอมแดงเลิกแดงยอม แดงวิ่ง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 ดำได้ไหมเดียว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  ดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียวดำได้ไหมเดียว
ไฟแดง
เป็นตัวที่น่าติดตามอีกหนึ่งตัวนะครับตัวดำนี่นะ ดำได้ไหมเดียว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  แดงยอมนะแดงยอมนะโดนกอดโดนฟัดเลี้ยวนะครับ ตัวดำนี่มันแข็งแรงนะครับมันแข็งแรงนะ หลังจากเจ้าคู่นี้กันเดี๋ยวพักรับประทานอาหารกันสักครู่นะครับเดี๋ยวมาเจอกันรอบที่ 2-3นะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ประตูรอสักครู่นะครับ
รอบที่2ที่3 อีก 10 คู่นะครับอีก 10 คู่นะ
เดี๋ยวต้องให้เราจะได้เคลียร์ให้นะครับ
มีวัวรอบ2คู่นะครับวัวรอบ2คู่นะ
ผมใส่มาเคลียร์เยอะก็
แล้วก็ มีคู่2ล้านนะครับคู่ 2โลนะ
เคลียร์
คู่2โลระวัง ดำใจดีนะครับดำใจดี พบกับไอ้เจ้าที่นะครับ ดำชนะเลยนะดำชนะเลยดำชนะเลย
จับเลยครับจับเลย
23 นาทีครับ 23 นาที